4ค่ะวัดแสงอรุณสัทธารามนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านทำเนียบอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพระที่ตั้งบนบุษบกเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทนะคะได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทำเนียบด้วยงบประมาณ 100,000 บาทค่ะ
โอ้
นี่ครับ บ้านทำเนียบนะครับ
คีรีรัตน์นิคม
กับ วัดแสงอรุณสัทธาราม นี่เข้าไปทางกม43อาจารย์ครับ
ครับผม
วัดอยู่ด้านใน นะครับพี่น้องชาวคีรีรัตน์นิคม
เป็นเมืองเก่านะนี่คีรีรัตน์นิคม
เมืองเก่า
ครับ
เป็นเมืองเก่าครับ
ครับเมืองคีรีรัตน์
อันนี้ทุ่มทุนเท่าไหร่เมื่อกี้
คีรีรัตน์
กี่ล้าน
100,000
อ๋อ100,000ครับนำโดยท่านกิติกร
ครับ
ปิ่นรัตน์ครับนายกการบริหารส่วนตำบลบ้านทำเนียบหรือชื่อเล่นพี่เอครับพี่เอนายกเอ
นายกเอ
นายกเอครับ
ครับ
ครับผม ยินดีต้อนรับครับ วัดอะไรนะ
วัด แสงอรุณ
แสงอรุณ
สัทธารามใช่ไหม
ครับบ้านทำเนียบ
วัด บ้านทำเนียบครับ
ครับผม ครับนายกเดินเองนะนายกมาเองเลยครับ
นายกเอนี่สองสมัยแล้ว
อ๋อ
สองสมัยแล้ว
แกได้ตลอดเลย
สมัยแรกแกแก้บนกับผมนะแก้บนกับผม
พูดเล่นเลย แล้วจ่ายค่าตัวยัง
แก้บนแกจ่ายครบ สมัยหลังเนี่ยแกนอนมาแกเลยไม่ต้องแก้
อ๋อถ้านอนมาไม่ต้องแก้
ไม่ต้องแก้ไปแก้
ปกตินอนมาต้องแก้นะ
วัดซอย ไปแก้วัดซอย10ใช่ไหม
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
แล้วท่านนายกเนี่ย
ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดี
เมื่อก่อนเนี่ยแกทำงานอยู่บริษัททีเนียใช่ไหม นิสสันอยู่รุ่นเดียวกับพี่หลุยประดับยนต์อยู่รุ่นเดียวกับพี่วิทย์
นิสสัน ครับ
อยู่รุ่นเดียวกับพี่พล
อ๋อพี่วิทย์ทุบเตา
ยังอยู่พี่วิทย์ยังอยู่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่อาจารย์วัชระ
ครับ
ลงมาหมดแล้วทุกอย่าง
โอ้วันนี้มารอเลย
ลงสจลงสท ลงหมดแล้ว
ไม่ได้
สมัยหน้าลงสส
ครับสวัสดีครับพี่ครับโชคดีครับ
นายกเอมาเอง
ครับนายกเอมาเองครับ เนี่ยเป็นผู้นำต้องทำตัวอย่างแบบนี้แหละ
ครับ
ร่วมขบวนด้วย
นี่นางรำของเรานางรำเป็นไง
สวย ไม่ต้องไหว้ผมก็ได้ครับ
ไม่ใช่เขารำจังหวะเขารำ
โอ้
เขาไม่ได้ไหวไม่เสียมือหรอกสจ มึงเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า นี่นางรำดูดิ แล้วผมคัดมาแหม
ครับสวยงามจริงๆครับโอ้
ตัวเท่าๆกันทั้งนั้นเลยนะผมคัดมานะ
ใช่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 
นี่ถ้าเป็นปลาเนี่ยไซส์เดียวหมดเลย
ไซส์เดียว
ต้อง
ไซส์เนี้ยน่าขึ้นโต๊ะจีน
คือ ครับ
สวยงามสวยงามนี่คนหลังนี่แฟนผม
ไหน
คนเสื้อขาวนี่แฟนผม
ไม่ได้ต้องประมูล
นี่ผมชอบคนนี้
ต้องประมูลกัน
ลูก พ่อลงเตือนลูกนะ
เดี๋ยว bye bye หน่อยนี่
ลูก
แบบนั้นแบบนั้นสาวไทยอ่ะ
ต่อไปเวลาโตขึ้นถ้ามีสามีอย่าเอาคนรับราชการนะลูก
ทำไม
อาจจะติดตารางได้
เดี๋ยว
อย่างน้อย2 ข้อหา
อ๋ออมเงินหลวง
อมของหลวง ข้อหาที่2ให้ท้ายเจ้าพนักงาน
นะครับในขบวนนางลากนะครับปีนี้ก็
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขบวนนางลากครับสวัสดีครับ
นะครับนุ่งโจงกระเบนสีทองเสื้อลูกไม้นะครับไทยประยุกต์นะครับในคือสมัยมาในสมุทรชุดไทยนิยมในสมัยรัชกาลที่5นะครับในปีนี้มีความสวยสดงดงามนะครับ
ส่วนในเรื่องของเรือพนมพระนะคะเป็นเรือพนมพระ